สวัสดีครับเช้านี้ที่บ้านแจนแลนอีกเช่นเคยนะครับ ส่งงานเหยื่อตกปลาสังทองนะครับ อันนี้คือผลงานปลารวมสำหรับเรือหนึ่งลำและก็สองลำ วันนี้มาทั้งผมมีน้าต้อม แล้วก็มีปลาสอนมีน้าฟอร์มนะครับ สี่คนสี่ถังสี่ตะกร้า นะครับ ดูไซส์ปลานะครับ โอ้ยดูตะกร้า อันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าโลนะครับน้าฟอร์มน่าจะเกือบสิบโล แล้วก็ อันนี้ของผมนะครับ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบเหมือนกัน ดู
เอ้าสวัสดีครับผม
อ๋อมิไม่น่าละเพิ่นมาคอมเมนต์ถามเมื่อกี้เนี่ยว่าไปด้วยเหรอ เนี่ยฮะทางผมนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบเหมือนกัน อันนี้สำหรับปลาสอนตะกร้านี้ก็ไม่ต่ำกว่าสิบเช่นกัน เพราะว่าดูจากตะกร้านะครับ
ยามดิบาท
มาไหนมาไหนวิชาไว้เอาเลยเก่ง
ดูนะครับ เหยื่อตกปลาสังทองนะครับ ยืนยันว่าที่นี่บ้านจันแลนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับผม
เบื้องดีคุณ